มาเด้อ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินตำส้มยามบ่ายนำกันค่ะ ตำมะฮุ่งปูดอง ปูแป้นดอง ดองเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บหลายๆ ดองเอง อันปลาหมึก ปลาหมึกทอด โอ้ เสียงดังเด้อค่ะ ลืมปิดกระจกอีกแล้ว ปลาหมึกทอดพ่อแม่พี่น้อง ปลาหมึกกล้วยน้อยกับอันนี้จักปลาหมึกเพนเลยค่ะ ปลาหมึกแห้งล่ะ <laughs> ที่บ้านเฮาเพิ่นย่างอัน แล้วก็บดๆ ขายนะคะ อันปลาหมึกอันนี้ จักซื้อแล้วบ่เนี่ย โอ้ย มื้อก่อนไปเบิ่งอัน ไปเยี่ยมอันยายนัดโน่นะ โอ้ย เพิ่นมีปลาดุกย่างมันๆ โอ้ย เป็นตาแซ่บหลายๆ เฮาก็มีส่ำนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ถือว่าบุญแล้วมีกิน มา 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 มาแซ่บมานัวนำกันบัดนี้ ห้องครัวก็ฮกคือเก่าค่ะ ยังไม่ทำความสะอาด จริงๆ แล้วไม่ค่อยเยอะถ่ายมุมสูงไปเลยดอก <laughs> ห้องครัวฮกนะ มา มา มาแซ่บมานัวนำกันบัดนี้